มา เดี๋ยวเราจะเก็บผักไปขายกันนะครับวันนี้ เริ่มต้นจากต้นอะไรดี เริ่มต้นจากต้นนี้แล้วกัน
อืมยังไม่ต้องเก็บไอ้นี่กล่องก่อน
อะไร
อุ้ย เตรียมกล่องก่อนค่ะ
โอ้เย็นมือมากเลย นี่ฝามันได้แยกไว้
โอ้ย ที่โดนแดด อันนี้คือที่ได้แดด จะเป็นสีนี้ Red oak Red oak อันนี้ไม่ค่อยได้แดดจะเป็นสีนี้ สีมันจะไม่ออกแดง สีแดงมันไม่ออก มันจะได้กล่องละ เก้าต้น เบียดกว่านี้ไม่ได้แล้ว เบียดกว่านี้มันจะเละตุ้มเปะเละตุ้มเปะ ไปตลาดกันนะเด็กๆ โอ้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  ไปตลาดกันนะเด็กๆ ไปตลาดด้วยกันนะเด็กๆ นี่ อืม Red Oak เอาไปสองกล่องเนาะ หรือว่ากี่กล่องพี่
อย่างละสองก็ได้
มันสวยนะ บานสะพรั่งมาก ก็ให้ไปหากันซะ ใครมาขับรถไปไปมามา ฟังไหลไหนอ่ะสองกล่องไปแล้วนะคะ เรดโอ๊กผ่านไป มาละ กินโอ๊กไหม ไม่ขึ้นอะ ก็ให้ไปหากันซะ กล่องหมดแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงมืออะถุงมืออยู่ที่บ้านนะ เราก็สิบห้าบาทเล็กกว่าของเราตั้งเบอร์เนาะ
อืม
เขาขายได้หรือเปล่าไม่รู้ได้อยู่มั้ง
ไม่ค่อยได้หรอก
เห็นของเรานี่
ไม่ค่อยได้หรอก
ร้องไห้เลยนะถ้าซื้อข้างในแล้วมาเห็นของเราข้างนอกอะ
อืม
ร้องไห้งิงงิงงิงเนี่ยเป็นง่อยอีกละ พี่ถ่ายต้นเป็นง่อยหรือยัง หนูจะเจอ หนอนไหมอะมาวันนั้นอะอุ้ยคนลุก ดูพี่ดูพี่ดูต้นนี้ ว้า
ช้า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 ๆอยู่ช้าช้า
ว บานกว่าหน้าหนูอีกดูสิ
ๆเทียบกันหน้าไว้เออ
ดู โหอันไหนบานกว่ากัน สวยนะ ว่าไม่ได้ ขอถ่ายสตอรี่แป๊บนึง ใหญ่มากโอ้ my god
ต้นนี้กี่บาทครับ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทเองนะครับ
จุกๆไปเลยค่ะ ดู
ต้นละสิบห้าบาทเนาะ
ใครไม่ซื้อนี่พลาดเด้อ พลาดเด้อพลาดเด้อ
เก็บใบแบบไหนออกครับ
ใบที่มันเป็นจุดๆอะค่ะ ทิ้งไปหมดเลย นี่ สำเนียงกับพ่อ สู้เด้อสู้เด้อ อืม นี่ตูนละสี่แถว แถวละสี่ต้น โอเค ดี นี่ หน้าตาสวยไหม มันก็ต้องสวยอย่างคนปลูกอะเนาะ เพราะว่าคนปลูกสวยมากค่ะ อุ้ยอันนี้สวยอะพี่ สวยไหม สวย พวกโต๊ะ พวกเต็นท์ขึ้นรถพี่ไปก่อนเลย แล้วหนูจะแวะเอาผักไปไว้ที่บ้านฟ้า
ทำไมต้องเอาไปอ่ะ
หืม
ทำไมต้องเอาไป
ทำไมต้องเอาไปคืออะไร
เอาผักไปไว้บ้านฟ้าทำไม
เอาไปส่งมันไง มันน่าไปไว้ที่บ้านให้
ส่งเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
จริงๆก็ให้ตอนเย็นก็ได้แหละ ฟ้ามันอยู่บูธนู่น ก็มันบอกว่า ก็ไปไว้ให้มันตอนก่อนที่มันจะออก เออ ก่อนที่เราจะไปตลาดนะ เผื่อแบบแฟนอยู่บ้านใครจะรู้ วันนี้วันอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
ก็เปิดตัวกันแล้วนะ คนนี้แหละ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
มินินี่ต้นสิบบาทพอแล้ว
อืม ถ้าเป็นถุงอ่ะ เป็นถุง
อืมทำเป็นถุงเป็นถุง
ถุงยี่สิบ ยี่สิบอ่ะ สองต้น สองต้น สองต้นอ่ะ ดีกว่า ขายเป็นต้นเนี่ยมันได้กินละ
อืม หรือไม่ก็ทำถุงสามสิบ ถุงยี่สิบแหละออกไวดี
ถุงยี่สิบมันแหละเอาง่าย อืม ซื้อง่ายขายคล่อง พี่ต้นนี้ไม่ work
ได้อยู่นะ หนูเอาไอ้พวกที่มันชี้โดชี้เดออกให้มันเป็นเฉพาะเป็น อันนี้ของมันอะ
มันลายไง มันจุดไงเนี่ย
ก็เอาออกสิ แล้วก็ไปทำเป็นถุงเป็นชุดไง และนี่ก็คือผัก
ถ่ายรูปให้หนูด้วย
ที่จะไปขายวันนี้นะครับ green oak สองกล่อง red oak สองกล่อง นี่ที่เหลือก็จะเป็น cos ใหญ่หนึ่งกล่อง mini cos หนึ่งกล่อง อันนี้เป็น green Batavia หนึ่งกล่อง และอีกหนึ่งกล่องก็จะเป็น นี่เลยครับ butterhead butterhead อีกหนึ่งกล่อง รวมกันเป็นทั้งหมดวันนี้จะเอาผักไปขาย แปดกล่อง